สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันกับผมเช่นเคยนะครับนัดศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย5นะครับวันนี้นะครับนัดนำรถกระบะนะครับสวยๆนะครับมารีวิวกันอีกแล้วนะครับเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับคันนี้ All New ISUZU D-Max นะครับรุ่น Space Cab นะครับ 1.9S Gear Auto นะครับปี 2021 แท้เลยนะครับคันนี้รถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับไมล์แท้ 14,000 กิโลเมตรนะครับรถ ISUZU D-Max คันนี้นะครับยังมีwarranty ศูนย์นะครับถึงปี 2024 เลยนะครับ3 ปีหรือว่า 100,000 กิโลเมตรนะครับสำหรับราคาโปรโมชั่นคันนี้นะครับจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับลูกค้าประวัติดีออกรถไม่ต้องใช้เงินนะครับสามารถเลือกผ่อนได้สูงสุดถึง 84 เดือนนะครับซื้อง่ายไม่ต้องมีคนค้ำนะครับจัดไฟแนนซ์ในทั่วประเทศไทยเลยนะครับ รถของเรานะครับมีใบรับประกันตัวถังโครงสร้างนะครับ INSPECTION นะครับจากบริษัทวันนูคานะครับรับประกันตัวถังโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนครับเดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับออปชันของเจ้า All New ISUZU D-Max นะครับรุ่น Space Cab 1.9S Gear Auto คันนี้นะครับว่าด้านนอกและด้านในมีออปชันอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวตามนัทไปชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับออปชันของเจ้า All New นะครับ ISUZU D-Max Space Cab 1.9S นะครับ Gear Auto คันนี้นะครับเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับกระจังหน้านะครับเป็นสีเทานะครับโลโก้ Isuzu นะครับแบบโครเมียมนะครับ กันชนหน้านะครับสีเดียวกันกับตัวรถนะครับส่วนด้านล่างนะครับไฟตัดหมอกยังไม่มีนะครับ 1.9S นะครับมีไฟเลี้ยวนะครับซ้ายขวานะครับ ถัดมาด้านบนนะครับระบบไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสภาพสวยนะครับไม่ต่างจากรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับลูกค้าท่านใดหากระบะเกียร์ออโต้อยู่นะครับรีบเลยนะครับถัดมานะครับด้านล้อนะครับเป็นล้อกระทะนะครับสีเงินนะครับขนาด 215 70 R15 นะครับ ระบบเบรก ABS มีนะครับ 1.9 นะครับดิสเบรกคู่หน้านะครับ ส่วนด้านข้างนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ ตรงนี้เลยนะครับถัดมาด้านบนนะครับส่วนกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับยังไม่ได้ปรับเก็บไฟฟ้านะครับรุ่นนี้นะครับ ข้างประตูหน้านะครับมีสติกเกอร์นะครับรุ่น Space Cab นะครับสีดำนะครับ มือเปิดสีดำนะครับ รุ่นนี้นะครับแคปเปิดได้นะครับ 1.9S นะครับ สภาพสีด้านนอกนะครับยังเป็นสีเดิมนะครับยังไม่เคยเก็บสีมานะครับคันนี้ ส่วนด้านหลังนะครับมาพร้อมแม็กไลเนอร์นะครับจากศูนย์นะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นโคมไฟท้ายแบบธรรมดานะครับหลอดไฟแบบธรรมดานะครับ มือเปิดด้านหลังนะครับสีดำนะครับ มาพร้อมนะครับฝาท้ายมีโลโก้นะครับ Isuzu D-Max นะครับ DDI นะครับ 1.9 Blue Power นะครับปี 2021 แท้นะครับคันนี้ สภาพสีด้านนอกนะครับยังเป็นสีเดิมนะครับยังไม่มีเก็บสีนะครับ เดี๋ยวเราไปชมออปชันด้านในกันต่อนะครับว่า 1.9S เกียร์ออโต้นะครับปี 2021 คันนี้นะครับมีออปชันอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ถัดมานะครับด้านในนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ เบาะคู่หน้านะครับจะเป็นเบาะผ้าทรงสปอร์ตนะครับดีไซน์ใหม่นะครับเดินตะเข็บได้สีขาวนะครับอันนี้ผมให้ดูแบบเดิมๆก่อนนะครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับผมรีบนำมารีวิวก่อนนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถกระบะสวยๆเกียร์ออโต้อยู่นะครับมีแค่คันนี้คันเดียวนะครับ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับคันนี้ ส่วนด้านหลังนะครับเบาะแคปนะครับก็จะเป็นเบาะหนังนะครับพลาสติกนะครับยังไม่ได้แกะเลยนะครับ สภาพใหม่มากนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นฝั่งคนขับกันต่อนะครับ เดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับออปชั่นฝั่งคนขับนะครับเริ่มจากกระจกนะครับตัวนี้ 1.9S จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ถัดมาด้านพวงมาลัยนะครับมาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้านะครับตรงนี้1ใบนะครับแล้วก็ฝั่งคนนั่งอีก1ใบนะครับ กุญแจนะครับแบบธรรมดานะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันบ้างนะครับ ไมล์แท้นะครับ 14,444 กิโลเมตรนะครับอุปกรณ์ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นสมุดรับประกันนะครับคู่มือการใช้ครบหมดเลยนะครับคันนี้ ลูกค้าซื้อไปนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับรถมี warranty ศูนย์นะครับ อันนี้จะเป็นตัว เอกสารนะครับเกี่ยวกับเครื่องเล่นนะครับคู่มือการใช้งานวิทยุนะครับพร้อมเครื่องเล่น CD USB นะครับ แล้วก็ตัวนี้ เป็นสมุดรับประกันนะครับ ของศูนย์นะครับของรถคันนี้เลยนะครับ ส่วนเล่มใหญ่นะครับก็จะเป็นคู่มือการใช้รถนะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านเครื่องเล่นกันบ้างนะครับ เป็นวิทยุนะครับ2ดินนะครับ มาพร้อม CD MP3 USB AUX นะครับ ระบบเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แบบไร้สายนะครับ ถัดมานะครับส่วน ระบบแอร์นะครับเป็นแอร์ปรับนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับเป็นตัวควบคุมนะครับ ลงทางลาดชันนะครับ 1.9S ภายในออปชั่นก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่เน้นใช้งานนะครับ ขับง่ายนะครับ ไม่ว่าจะในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ขับง่ายนะครับ ไม่ปวดขานะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจรถคันนี้นะครับ รีบเลยนะครับ ผมมีแค่คันเดียวนะครับ สภาพใหม่รถป้ายแดงนะครับ ไมล์แท้ 14,000 นะครับ และมาทดลองขับกับผมได้เลยนะครับ หรือโทรเข้ามานะครับที่ เบอร์ใต้โพสต์นะครับ ด้านล่างเลยนะครับ ของเราเปิดบริการทุกวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถคันนี้นะครับ สามารถนัดดูรถกับผมนะครับ หรือมาทดลองขับกับผมนะครับ ได้ทุกวันเลยนะครับ ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย5นะครับ ของเราเป็นตลาดรถกลางคืนนะครับ เปิดตั้งแต่7โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ สามารถนัดดูรถช่วงเย็นได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถสวยๆนะครับของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามนัดได้ใน EP หน้านะครับ เดี๋ยวนัดนำรถสวยๆมารีวิวให้คุณลูกค้าชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นัดขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับนัดได้ใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ